สวัสดีครับผม
ค่ะพี่สิงโตหายไปนานมากประมาณ5 ปีได้
คิดถึงโอ้นานเกิน ไม่ได้หายไปไหนครับมันเป็นช่วงที่ถ่ายทำซีรีส์อยู่ครับผม
เออ เออตอนนี้คือกลับมาพี่สิงห์มีงานซีรีส์งานแสดงกลับมาเยอะขึ้นแล้วนะ
จริงๆมันก็ของปกติสิงจะรับประมาณ2เรื่องต่อ1ปี
เออ
ก็ ต้นปีทีหนึ่งแล้วก็ปลายปีอีกทีหนึ่ง
เออ
แต่ส่วนใหญ่พอรับไปแล้วเนี่ยมันก็มีอุบิเหตุต่างๆที่มันถูกเลื่อนมาใช่มันก็อาจจะชนกันบ้างหรือไม่ก็ on air ทับกันบ้าง
เออขยับเลื่อนมา เออ เออ อ่า
อืม
หลายคนก็เลยมองว่าแบบมันมีช่วงที่พี่สิงห์หายไปคือช่วงนั้นจะเป็นช่วง
ใช่มันเกิดจากการที่พอซีรีส์ on air พร้อมกันก็เลยอ้าว
เออ
ก็เลยมันดูโล่งๆหลังจากที่มัน on พร้อมกันไปครับผม
เออแล้วผลงานก็มาออกใกล้ๆกันอีก
ใช่ใช่เป็นอะไรไม่รู้เป็น <laughs> ผมรับแต่ละเรื่องก็คือชนกันทุกเรื่องเลย
เออ เออคือมันขยับมาจากอุบิเหตุอะไรต่างๆอะเนอะ
ใช่ครับบางทีก็เรื่องของ ทีมเหมือนกับทีมงานเขามีปัญหาภายในอะไรเงี้ยต้องทำให้ขยับเลื่อนเวลามาหรือว่าช่วงที่
อ่า เออ
on air มันไม่ได้แล้วก็ถูกขยับมา
อืม อืม
ทีนี้ขยับมาบางทีก็เรื่องหนึ่งก็ สองทุ่มถึงสี่ทุ่มหรืออีกเรื่องหนึ่งก็สี่ทุ่มครึ่งห้าทุ่มอะไรเงี้ยก็แบบ
เออ ก็ยาวเลยมาราธอน
ยาวยาวแฟนคลับก็จะชอบบ่นว่ามันเทรนไม่ได้มันต้องติดแท็กอะไรเงี้ยแล้วมันชนกันบางทีแบบว่าเรื่องหนึ่งจบแล้วเขากำลังแท็กแบบเล่นเทรนทวิตอยู่อีกเรื่องหนึ่งมาอีกแล้วอะไรแบบเนี้ย
เออ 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 ต้องปั่นต่อ
ใช่ครับ
หมายความว่าช่วงนี้แฟนคลับสิ่งต้องทำงานหนักนิดนึง
ถ้าช่วงที่ซีรีส์ on ชนกัน
เออแล้วตอนนี้คือแฟนคลับยังตามมาหาเราอยู่ไหมคะสิงห์หรือว่าเราเล่นโซเชียลอยู่นะ
ตามหา สิงห์อะเป็นคนไม่ค่อยได้เล่นโซเชียลหลังๆแล้วเหมือนแบบพอไม่ได้ออกไปไหนมากมายก็จะไม่ได้ถ่ายรูปแฟนเขาก็จะบ่นว่าลงรูปบ้างขอลงรูปดีๆชัดๆบ้าง
เออ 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 อืมอืม
จะพยายามนะครับแต่ด้วยความเป็นตากล้องเองก็เลยไม่ค่อยได้ถ่ายรูปตัวเอง
เออ แล้วเราถ่ายวิวถ่ายอะไรลงอัปเดตให้แฟนคลับนิดนึงไม่ได้หรอ
จริงเหรอแฟนคลับอยากดูหน้าเราไม่ได้อยากดูวิวนี่ครับ
อืม อ๋อ
<laughs>
แล้วก็เซลฟี่สิใส่ฟิลเตอร์ไปไม่แต่งหน้าก็เซลฟี่ได้
บวมอ่ะช่วงหลังๆแก้มบวมมากพอขึ้นเลขสามแล้วมันรู้สึกว่า
เกิดอะไรขึ้น เออ มันเริ่มแบบ chubby
กินนิดกินกินนิด นิดนิดหน่อยหน่อยแก้มก็มาแล้วครับ
หายใจปุ๊บก็คือน้ำหนักขึ้น
จริงพี่ไม่เคยรู้สึกเลยกับการที่แบบแป๊บแป๊บก็แก้มบวมเนี่ย
เออ
ถึงขนาดที่แบบเข้ากล้องถ่ายทำแล้วพ่วงกับเริ่มแบบสิง
ลดหน่อยนะ
บวมแล้วนะอะไรเงี้ยแล้ว
เออ มันขึ้นมาเยอะไหมพี่สิงห์
น้ำหนักก็ไม่ได้ขึ้นเลยครับผมแต่ว่าสิงห์อาจจะเป็นคนที่ถ้าเกิดว่า
เออ
เริ่ม เริ่มแบบมีน้ำมีนวลมากขึ้นเนี่ยมันจะออก
ออกหน้า
หน้าก่อนใช่
ไปฉีด fat
มันไวขนาดนั้นเลยครับมันหายไวขนาดนั้นเลยครับ
เอออาทิตย์หนึ่งยุบเลย
อื
ฉีด fat ถ้าออกหน้าอย่างเดียวอะ
ม ชีผมก็มีพยายามรักษาตัวเองบ้างเช่น
เออ
ช่วงนี้ก็งดพวกแบบ โซเดียม
อ่า
อืม
พวกยำพวกอะไรเค็มๆอะไรต่างๆเออ
ก็พยายามงดครับก่อนทำงานอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะจริงๆมีความกังวลไหมพี่สิงห์ว่าเราต้องใช้ใบหน้า
กังวล
acting มันต้องซูมหน้าเราอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ยอมรับเลยว่ากังวลมากเพราะว่าถ้าพูดกันตามตรงอ่ะผมถ้ามองตัวเองในชีวิตปกติธรรมดาทั่วไปไม่ได้เข้ากล้องอะไรเงี้ย
อ่า ค่ะ
ผมชอบหน้าตัวเอง
อืม
เพราะว่ามันช่วงนี้มันดูแบบ
อบอิ่ม
พอดีเราจะมองว่ามันพอดีแต่ปรากฏว่าพอมันเข้ากล้องเนี่ยมันขยายมากขึ้นแล้วมัน
เออเออ เออ เออ
เต็ม
มันผิดที่ใครตรงนี้ก็ผิดที่กล้อง
มัน
มันผิดที่กล้องแหละ
มันผิดที่ใช่มันผิดที่กล้องครับ
กล้องมันไม่ยอมถ่ายเราให้มันรู้สึกเราพอดีไง
ทำไมพี่ไม่กดกว่านี้ครับผมผิดที่
เออ
makeup ด้วยทำไมเขาไม่เฉดให้มันเข้มกว่านี้
ไม่เฉดหน้าให้เรา
<laughs> เรา
<laughs> โทษทุกคนยกเว้นตัวเอง
โทษทุกคนยกเว้นตัวเองไปก่อนครับผม
เออแล้วตอนนี้คือมันลงไหมพี่สิงห์พอเราเริ่มแบบ
อันมันลงครับมันลงก็คือพอควบคุมการกินมากขึ้นเพราะว่า
ดูแล เออ
ต้องยอมรับว่าเมื่อก่อนเราไม่ได้ควบคุมการกินขนาดนั้น
อ่าอ่า
พอมันเริ่มแบบอายุมากขึ้น
โอ้
มันไปไวจริงๆพี่
จากวันที่เป็นวัยรุ่นเนอะวันนี้พี่ต้องมาสัมภาษณ์เรื่องการแบบดูแลตัวเองในวัยเลขสามอะไรสิ่งนะเนาะเออ
พี่พีท มันจะ10 ปีแล้วนะ
เออ
<laughs> มันจะ10 ปีแล้วนะให้ผมแก่ขึ้นบ้าง
เออ เนาะหลายคนบอกว่าตอนนี้คือสิงห์กลายเป็นแบบว่าหนุ่มเซอร์แล้วคิดว่าแบบว่าเราจะปล่อยเซอร์แล้วเห็นมีช่วงไว้ผมยาวบ้างอะไรบ้าง
ไม่ไม่ มีช่วงไว้ผมยาวคือถ่ายซีรีส์ครับผมมันยังตัดไม่ได้เพราะว่ามัน
อ่า
continue ซีรีส์แล้วก็
เออ
พอยิ่งพอมันเริ่มมีแก้มแฟนคลับก็จะบ่นว่า
เออ
เขาชอบเพราะว่ามันดูลุคเด็ก
เออ อ่าเออมันทำให้หน้าเราดูเด็กลง
ใช่แต่คือผมอยากเล่นเป็นคนที่แบบอายุเยอะมากขึ้นแล้วครับผม
อยากเป็นผู้ใหญ่บ้างไม่อยากใส่ชุดนักศึกษาแล้ว
ไม่อยากใส่ชุดนักศึกษา ทำการแสดงแล้วครับผม
เออเรื่องล่าสุดนี้ก็ยังเป็นใส่ชุดนักเรียนอยู่นะ
โอ้นี่อันนี้16เลยครับอายุ
เออเอาไม่ภูมิใจเหรอแสดงว่าเขามองว่า character เรามันได้กับความเป็นเด็ก
ก็ แอบมีความเขินๆอยู่
เออ
นิดนึงเพราะว่าเราก็รู้ว่าอายุตัวเองมันเท่าไหร่แล้วอะครับ
<laughs> มันอีเดียนเหรอ พี่สิงห์มีไปเล่นกล้ามเล่นฟิตเนสอะไรบ้างไหมให้ตัวแบบมันบึกขึ้นจะได้แบบ
ช่วงนี้ยังไม่ได้เล่นครับเพราะว่ามันยัง
อืม
continue series อยู่แต่ว่าพยายาม มันมีห่วงเรื่องถ้าเกิดว่าก่อนจะขึ้นเป็นกล้ามมันต้องเพิ่มการกินก่อน
เออ อ่า
bulk ขึ้นอะไรเงี้ยครับ
เออ
ซึ่งตอนนี้ขนาดไม่ bulk ยังเต็มหน้าหน้ายังกลมเลยถ้าเกิดว่าช่วง
เออ
bulk จริงๆ คงอาจจะต้องหาช่วงที่ไม่ได้ถ่ายซีรีส์ครับ
เออ อ่าที่แบบไม่ต้องใช้หน้าออกกล้องอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ใช่
เอออาจจะเห็นสิ่งอีกทีหนึ่งก็คือเป็น new look เลย
new look หมายถึงอ้วนอ้วนกลมเลย
แบบเป็นกล้ามมาเป็นแบบว่าเอออ้วนกลมเลยเหรอ
<laughs> อ้วนกลมเลย
เป็นกล้ามเป็นแบบ
เราไปเวฉีก
โรยอาชีพเลยเหรอ เวลาไม่เป็นไรถ้าสมมติเราอ้วนขึ้นแล้วใครแบบเอ้ยอ้วนขึ้นเราบอกอ๋อถ่ายซีรีส์ครับ เพื่องานไว้ก่อน
<laughs> โทษทุกอย่างยกเว้นตัวเองไว้ก่อนครับผม
ใช่แล้วเราก็บอกทำเพื่องานไว้ก่อน
<laughs> ทำเพื่องานครับเป็นคนจริงจังกับงานมาก
เอออ่ะถามเรื่องแผลนิดนึงเมื่อกี้ยังไม่ถามไม่ละเอียดว่าไปประสบอุบัติเหตุในกองถ่าย
อ๋อก็พอนานพอสมควรแล้วเหมือนกันครับผมใช่เหมือนแบบเป็นตะเกียงครับในซีรีส์แล้วบังเอิญว่า
เป็นโคมไฟใช่ไหมพี่สิงห์ ตะเกียงเออ
ตอนเล่นมัน พอมันอินปุ๊บเราก็ไม่ได้มันไม่ได้ระวังตัวมันไม่ได้โฟกัสมันก็เลยแบบ
อ่า มันลืมโฟกัสเออเออ มาโดน
แนบมาโดนตรงแขนก็เป็นรอยไหม
คือตอนนั้นมันเป็นยังไงมันไหม้เลยเหมือนน้ำร้อนลวกหรือว่ามันเป็นแผล
มัน คือมัน ตอนแรกมันไม่เป็นรอยอะไรเลยครับมันแค่แสบ
เออ อ่าอ่าอ่า
แต่พอผ่านไปสักพักมันเริ่มพอง
เริ่มพองเออเออ
ใช่ก็ แสบอยู่
เออ
อย่างที่บอกไปถ้าเกิดว่าเห็นในซีรีส์บอกโอ้ยเล่นซีนกรีดร้องดีมากเลยดูเจ็บจริงมากเลยเจ็บจริงครับขอให้รู้ว่าเจ็บจริงครับ
เออ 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 ผู้กำกับยังไม่คัดก็ต้องเล่นให้จบงี้
ผู้กำกับไม่รู้ด้วยครับว่า
เออ
ตอนกรีดร้องจริงผู้กำกับชมเลยว่าโอ้ดีจังเลยเราร้อนจริงครับผม
อืม มันแล้วตอนนั้นที่มันโดนแล้วสิ่งไม่กังวลเหรอเรื่องแบบรอยแผลเป็นหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือปล่อยเลย
กังวลกังวลก็พยายามแบบ ทาอะไรก็ตามที่แบบเอาเขาช่วยได้นะครับ
ที่ช่วย เออ
มันก็ช่วยได้ระดับหนึ่งใช่ระดับหนึ่งครับ
นิดหน่อย จางๆไม่เป็นไรหรอกเฮ้ย30มันยังคอลลาเจนผลิตอยู่เดี๋ยวมันก็หาย
เหรอครับมันยังผลิตอยู่ใช่ไหมครับ
เออไม่หายก็ makeup ปิด
<laughs>
เราใช้ทุกอย่างให้มันช่วยเราเลยอย่าไปทำตัวเองให้ลำบาก
อย่างที่บอกครับโทษทุกอย่างก่อนแล้วค่อยโทษตัวเอง
อืม อ่าถูกต้องแหมสบายใจ
สบายใจขึ้นเยอะ
<laughs>
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ